ทพศค่ะ10 บาทพศที่ป้านาถรับซื้อก็จะมี31 41 42 43 34อย่างที่ป้านาถพูดตลอดนะคะ31ก็ราคา รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเนาะ10 บาทปี41นี่ไง มาทั้งสิ้น6เหรียญนะคะ6เหรียญ10 บาทแต่อันนี้แบบนี้ปกติแล้วไม่รับนะคะแต่มาแล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะทุกคนถ้าจะส่งเหรียญมาแบบนี้ป้านาถจะไม่ให้ราคานะคะไม่ให้ราคา เนี่ยค่ะ ถือว่าชำรุดนะคะแล้วขายต่อไม่ได้แน่นอนเหรียญแบบนี้ค่ะ เหรียญ5เหรียญ10 บาทค่ะปี25โอ้นี่ชำรุด2เหรียญ แต่อันนี้ไม่เป็นไรให้ไปแล้วเพราะว่าคุณสมชายเขาเป็น FC เก่าเขาส่งมาขายตลอดเขาส่งมาให้ป้านาถตลอดนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญ5 บาท46แล้วก็เหรียญ10 บาทปี41เหรียญ10 บาทถ้าเป็น2เหรียญแบบนี้นะคะทุกคน ไม่ให้ราคานะคะอย่าส่งมาค่ะถือว่าเป็นชำรุดนะคะ เหรียญตำหนิแบบนี้นะคะเหรียญปกตินะคะเหรียญรับซื้อเหรียญละ60 บาทค่ะ10 บาทพศ2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 10 บาทปี2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท10 บาท2542รับซื้อ20 บาท2534รับซื้อ20 บาท2534 43รับซื้อ15 บาท53 15 บาทค่ะนะคะเหรียญ10 บาทรับซื้อตามนี้ค่ะจะเป็น10 บาท10 บาทปี2534รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนนะคะดูเพียงพศอันนี้ก็ชำรุดเนาะ นะคะคุณสมชายถ้าชำรุดแบบนี้มาเที่ยวหลังป้านาถไม่ให้แล้วนะเหรียญชำรุดขายต่อไม่ได้ค่ะ นะคะเพราะเขาเหรียญก็มีส่วนต่างถ้าแบบนี้ให้10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะ ถ้าเหรียญชำรุดมาคราวนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าเหรียญมานะคะถ้าชำรุดนะคะให้10 บาทเท่าหน้าเหรียญอย่างนี้เขากินผิวไปแล้วอะค่ะเขากินเนื้อไปแล้ว เนี่ยนะคะเขาเข้าไปในผิวแล้วแก้ไขไม่ได้ค่ะเป็นตีชำรุดไปเลย เหรียญ10 บาทปี2534ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาท31 500ถึง 1,000 41 60 บาท42 20 34 20นี่ค่ะ34นี่ก็เท่ากับ42ราคาเท่ากันนะคะ ในราคาเหรียญละ20 บาทถ้าท่านใช้ไปใช่ไหมคะ ท่านก็ใช้10 บาทค่ะส่งขายไปหน้าได้20ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะส่งขายไปหน้าไม่ต้องดูอะไรเลยดูเพียงพศผลิตเท่านั้นเหรียญที่ส่งมาเที่ยวนี้ไม่สวยนะคะบอกเลยนะคะคุณสมชายถ้าดูอยู่นะคะเหรียญไม่สวยค่ะ อันนี้ก็ชำรุดนะคะเหรียญนี้ก็ชำรุดเหรียญนี้ก็บิ่นเยอะค่ะ เหรียญนี้ก็ชำรุดหมดทั้ง4เหรียญเลยนะคะพ.ศ. 2534ค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะไม่ต้องส่งมาค่ะ